Tax Consult อาชีพหนีตายสุดชิคของ audit มีน้องหลายคนครับ ที่เป็น audit มาครบ สาม ปีแล้วเนี่ย แล้วจู่ๆก็เกิดอาการ burnout ครับ burn อง burnout อะไรพี่ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย เนื่องจากช่วงหน้างบเนี่ยครับ น้อง audit เนี่ยต้องกลับบ้านตีสองต่อเนื่องกันนานหลายเดือนครับ แล้วไงต่ออ่ะพี่ มันทำให้น้องคนนี้ค้นพบตัวเองว่าอาชีพ audit เนี่ยมันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วครับ อ้าว แล้วเราจะมีทางเลือกอะไรได้มั่งอ่ะ มันทำให้น้องคนนั้นครับ หาอาชีพหนีตายครับทำให้มีหลายคนที่ได้ ซี พี เอ แล้วเนี่ยครับ ตัดสินใจไปเป็น ซี เอฟ โอ ของของบริษัท Corporate ครับ พี่แต่หนูไม่อยากเป็น ซี เอฟ โอ ซะหน่อยอ่ะ มันทำให้น้องหลายคนครับ หันไปมองอาชีพสุดชิค ที่ชื่อ Tax Consultant ครับ เฮ้ย แล้วเจฟเบโซส อดีต ซี อี โอ ของ Amazon เคยเสียภาษีแค่ สามเปอร์เซ็นต์เองเหรอ ใช่ครับ ในขณะที่คนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย เสียภาษีกันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ๊ะ แล้วเขาทำได้ไงอ่ะ เพราะเขามีที่ปรึกษาทางภาษีที่ดีครับ อ้าว แล้วอาชีพนี้เงินเดือนดีไหมอ่ะ ถ้าเป็นเด็กจบใหม่เนี่ย บริษัท Big โฟร์ เขาให้ฐานเงินเดือนประมาณ สามหมื่น บาทบวกลบครับ โห แล้วผมต้องเรียนจบคณะอะไรมาครับพี่ถึงจะสมัครได้ ให้คำปรึกษาด้านภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยครับ เขามักจะรับคนจบบัญชีมาครับ หรือคนมีประสบการณ์ทำบัญชีเงินเดือนหรือหรือเงินชดเชยต่างๆนะครับ แล้วถ้าผมไม่ชอบอ่ะ มี Tax Consult ด้านอื่นอีกไหม อาชีพ Tax Consult เนี่ยมีหลายด้านมากเลยครับ เช่นให้คำปรึกษาด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับ หรือพวกงานศุลกากรต่างๆก็มีครับ แล้วเขามักจะรับคนจบบัญชี หรือจบกฎหมายหรือหรือจบเศรษฐศาสตร์มาครับ แล้วมีด้านอื่นอีกไหมอ่ะ ด้านสุดท้ายเนี่ยจะให้คำปรึกษาเรื่อง transfer pricing ครับ อะไรเฟอร์เฟอร์อะพี่ มันคืออะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย สำหรับบริษัทที่เป็นกิจการข้ามชาติเนี่ยครับ บริษัทพวกนี้เวลาเขาซื้อขายสินค้าบริการระหว่างกันเนี่ยครับ มักจะมีประเด็นเรื่องการตั้งราคาถูกผิดปกติครับ อาจจะตั้งราคาต่ำกว่าราคาตลาดมากๆเลยครับ และมันทำให้สรรพากรครับ จับตาดูบริษัทพวกนี้เป็นพิเศษครับทำให้บริษัทพวกนี้ต้องจ้างที่ปรึกษาทางภาษีครับ โห น่าทำมากเลยอาชีพนี้ เรียกผมไปสมัครบ้างสิ